ฝนตกระดับโข
สถานการณ์ที่สี่แยก
ไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงน่าจะลง
ตัวโผนะคะ แถววัด มงคลนิมิตร น้ำท่วม แล้วก็น้ำไหลแบบแรงมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนดีบุก
อ้วนอ้วน
ดูสิคะ ดูรถคันนี้สิคะ
น้องฟาง หนี อาร์มมาเลยอาร์มมาเลย อาร์มเอากาแฟมาด้วยนะ
ท่วมหนักมากเลย
ลืมเอาห่วงยางมาด้วยนะห่วงยาง
ดูถนน ว้าวต้นไม้ใคร
เก่งนะ ผมเก่งอย่างแรงเลย กระขังโฟม
<laughs> ต้นน้ำ
โฟมโฟม
ต้นไม้ใครโฟมเหรอคะ อ๋อ เป็นลังโฟม แล้วก็มีต้นไม้ไปด้วย <laughs> ลอยไปละ ลอยลงทะเลไปละต้นไม้ <laughs> ของใครเนาะ กระถางดอกไม้
กัญชาหรือเปล่า
ไปแล้ว กระถางดอกไม้ กระถางต้นไม้ ลังโฟม ลอยลงทะเลแล้วแหละตอนนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นสี่แยกของถนนถลางนะคะ มองไปตรงนั้น โยไม่กล้าเดินไปเพราะกลัว ว่าเกิดว่ากระแสไฟอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่กล้าลง ไปในบริเวณของน้ำที่ขังนะคะทุกคน เหนื่อยมากเลย เหนื่อยใจจริงๆ วันหยุดของโยไม่ได้ไปไหนเลย มาดูน้ำท่วม <laughs> เดี๋ยวโยต้องขอตัว
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
กลับห้องก่อนนะคะทุกคน ไปหาซื้ออาหารแล้วก็กักตุนอาหารก่อนวันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ
โอ้ยน้ำนั่งแถวนั้นก่อนก็ได้น้ำ
บ๊ายบายนะคะ วันหยุดนี้คงไม่ได้ไปเที่ยวไหน นอกจาก
ก่อน
รอดูเช็คสถานการณ์น้ำท่วมในตัวเมืองภูเก็ตนะคะ
นี่เราอยู่นี่
อย่าลืมกดติดตามโยไว้นะคะ เดี๋ยวโยจะพามาเช็คสถานการณ์ของในตัวเมืองภูเก็ตว่า น้ำจะ ถึงจุดไหนแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอา